ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์รายใหญ่ของเราด้วยนะครับนะเพื่อนๆอาจจะแปลกตาไปนิดนึงนะครับสปอนเซอร์ยังเป็นเจ้าเก่ารายเดิมนะครับนะแค่เปลี่ยนโลโก้เฉยๆนะครับยังอยู่กับเรานะครับเพื่อนๆนะโอเคนะครับเพื่อนๆราคาก็จะแตกต่างกันนะครับ2ระบบนะราคาก็ตามในรูปเลยนะครับดูไว้ก่อนนะครับนะใครที่อยากเติมแบบอัตโนมัติหรือเติมเองนะครับ นี่เลยนะครับกดเลข1เลยนะครับเติมเองได้เลยนะครับกดเข้าไปนะครับราคาอาจจะแตกต่างกันนะครับ แต่ถ้าให้ทางร้านเติมให้นะครับก็อาจจะถูกลงนิดหนึ่งนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับ นะไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันเลยครับ เพื่อนๆกดเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับเพื่อนๆนะก็จะสามารถเติมเองได้นะครับนี่เลยนะครับเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับเห็นไหมครับเติมบัตรเติมเงินนะครับจะเป็นบัตรเติมเงินแล้วก็เติมเงินมือถือนะครับแล้วก็เติมเงินออนไลน์แล้วก็เติมเครดิตนะครับได้หมดนะครับนะส่วนใครที่ไม่สะดวกนะครับเติมเองนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ นะ หรือจะทักข้อความตรงในลิงก์นี้ได้เลยนะครับนะกดเข้าไปทักหาพี่เขาได้เลยนะครับหรือจะทักไปในไลน์ในอะไรได้นะครับนะผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้ description นะครับให้เพื่อนๆทักไปได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับขอบคุณครับ ตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะ โอเคเนาะ AIS มีทุกระบบเลยนะครับจัดหนักเลยนะครับจัดเต็มเลยนะครับนะ โอเคนะครับขอบคุณมากครับโอเคนะครับเพื่อนๆก็สวัสดีชาว YouTube กันทุกท่านด้วยนะครับก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับนะ วันนี้ที่จริงอ่ะผมคิดจะแบบแยกคลิปนะครับเอาคลิปวิธีการโอนเงินกับคลิปไอ้เคสต่างหากนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับเอามารวมทีเดียวกันเลยนะครับนะ เนาะโอเคครับเริ่มจากหัวข้อแรกนะครับหัวข้อแบบย้ายเงินนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเมื่อคลิปก่อนอะซูปโนของผมที่ปั่น 50M อะ มีเงินเซนีอยู่ประมาณ ผมจำไม่ได้ไม่ถึง 100M อะครับนะมาดูครับตอนนี้ 1000M เย็ดเค เห็นไหมครับ ทำยังไงนะครับนะผมจะมีวิธีนะครับ เกมที่ผมเล่นนี้มันไม่สามารถโอนเงินให้เพื่อนได้นะครับนะจำไว้เลยนะครับมีคนทักมาหาผมเยอะมากเลยนะครับว่าพี่ซื้อเงิน M ยังไงนะครับ ไม่สามารถโอนให้กันได้นะครับมีอยู่ หลายวิธีนะครับแต่วิธีที่ผมจะนำมาใช้นี่ก็คือเป็นวิธีตีบวกนะครับ นะตีบวกหรือใครมีของบวก15อย่างเงี้ย แล้วขายไม่ออกนะครับเอาไปออฟแมวซะนะครับให้มันติดออฟ4นะครับออฟอะไรก็ได้นะครับให้มันติดออฟ4แล้วก็เอาไปจ้างดึงนะครับเนี่ยเหมือนของผมเนี่ยครับ นี่ผมก็เพิ่งจ้างดึงไปเมื่อ7ชั่วโมงที่แล้วนะครับเมื่อน่าจะเมื่อเช้านี้นะครับ มันอยู่ 1,200M นะครับโดนหักภาษีไป170M อะเย็ดเข้โคตรแพงนะครับผมก็ได้มา 1,000M นะครับ ผมจ้างอยู่ 5,000 กว่าบาท 5,500 อะถ้าจะไม่ผิดนะครับประมาณนั้นนะเงินจริงนะเงินจริง 5,500 นะครับนะผมบอกไปเลยว่าเงิน LOM แพงจัดๆนะครับหายากมากนะครับวันหนึ่งอ่ะเราจะหาได้ประมาณ 10M นะ 10M ผมต้องหากี่วันเนี่ยต้องหา100วันนะครับ ถึงจะได้ 1000M หรือตีไป3เดือน3เดือนน่าจะได้พันเฮ้ยไม่ได้นี่ วันละ 10M 100วันก็10วัน100ถูกแล้วครับ100วัน 1000M นะครับประมาณ3เดือนนะครับ3เดือนเพื่อนๆก็น่าจะเก็บได้ 1000M นะครับแบบไม่ต้องตีบวกไม่ต้องอะไรเลยนะครับตื่นมาฟาร์มตื่นมาฟาร์ม หมายถึงฟาร์ม3ตัวละครนะครับไม่ใช่ฟาร์มตัวเดียว 10M นะตัวเดียวเราจะได้ 3M แล้วก็ตัวรองอีก2ก็ได้อย่างละ 3M ก็เป็น 9M นะก็ลงหอลงอะไรก็ได้น่าจะได้ 10M นะครับต่อวันนะครับน่าจะ3เดือนนะครับฟาร์ม แบบมี VIP นะครับเติม VIP ทุกเดือนด้วยนะ ก็ประมาณนั้นนะครับแต่ถ้าใครใจร้อนเหมือนผมนะครับโจกเงินออกมาเลยนะครับ 5,500 นะครับแล้วก็ไปดึงเอานะครับนะผมโชคดีหน่อยที่ผมตีติดนะครับ หลายคน ก็ตีหัวร้อนโอ้โหยากนะครับนะแต่ถ้าใครเพอๆตีติดอ่ะผมว่าทุกไอเดียมันมีอยู่แล้วอะครับบวก15ครับแต่มันจะเป็นของไอของกากนะครับนะเอามาจ้างดึงได้นะครับนะ ผมก็รับดึงนะครับนะ ตอนนี้ผมมีละ 1000M ผมก็รับดึงเหมือนกันนะครับ ยอดเท่าไหร่ก็คุยกันได้นะครับผมดึง M ละ ผมดึง M ละ4บาทอ่ะ 4.5 แล้วกันอ่ะ นะครับถ้าใครสนใจก็ทักไปในเพจได้นะครับผมดึง M 4.5 นะครับ นะรีบหน่อยนะครับเพราะว่า ว่าแต่ประกาศนี้คนไวมากเลยนะครับคนเต็มเลยนะครับหมดนะครับแป๊บเดียวหมดนะครับเพราะว่า M ขาดตลาดนะครับแต่ก่อนมัน M ละ10บาทหรือเปล่าผมจำไม่ผิดนะ ช่วงหางไอ้มาใหม่อะครับตอนนั้นแหละตัวนี้ M มาลงมาแล้วนะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนั้นนะครับมันมีวิธีเดียวกับวิธีหนึ่งนะครับส่งกิฟต์นะครับเนี่ยกิฟต์ตัวเนี้ยเพื่อนๆต้องเติมอะครับเนี่ย ส่งกิฟต์ตัวเนี้ยต้องเติมนะครับแล้วก็แพงมากนะครับโอ้โหไม่ไหวนะครับแต่ถ้าใคร กระเป๋าหนักก็ไปเติม ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับสปอนเซอร์ผมนะครับจัดเลยนะครับ นะโอเคไปเรื่องที่2แล้วกันนะครับเรื่องที่2ผมจะ มา คุยเรื่องไอ้ปลดล็อกไอ้นกนะครับ ไหนละอ่ะตรงนี้นะครับ คนทักมาหาผมโอ้โหเป็นร้อยนะครับบอกว่าเฮ้ยปลดทำยังไงนะครับ มีคนในหัวหมอนะครับว่า ต้องผ่านดันกระจก3ชั้นถึงจะ ไอได้นกนะครับไม่จำเป็นนะครับ ไม่จำเป็นนะผ่านแค่ชั้น1ชั้นเดียวนะครับเนี่ยตรงเคสตรงดอกบัวอันแรกนี่นะครับตรงที่ผมติ๊กอ่ะเห็นไหมครับดอกบัวอันแรก มันติ๊กไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าผมปลดไปแล้วนะครับเนี่ยดอกบัวดอกแรกเลยนะครับ มันจะให้เราผ่าน ดันกระจกแค่ชั้น1ชั้นเดียวนะครับนะไม่ต้องผ่านถึงชั้น2นะครับผ่านแค่ชั้น1ชั้นเดียวก็พอนะครับแล้วก็ไล่ทำเคสดอกบัวทุกอย่างทุกเคสให้มันจบนะครับนะผมเหลืออีกเคสนี้นะครับเนี่ย เมื่อเพื่อนๆเห็นไหมครับถ้าของใครกดดอกบัวแล้วกดไม่ได้แปลว่าเพื่อนๆผ่านแล้วนะครับแต่ถ้าใครกดแล้วมันขึ้นอย่างนี้แปลว่ายังไม่ผ่านนะครับแล้วก็กดซ้ำไปอีกทีนะครับมันก็จะเดินไปเองนะครับเห็นไหม ผมติดอยู่เคสตัวนี้นะครับเคสรายวันนะครับผมต้องทำประมาณ ผมต้องทำอีก4วันนะครับน่าจะจบแล้ว อีก4วันนะครับมันทั้งหมด6วันนะครับเคสรายวันตัวนี้นะครับ ต้องผ่านครบ6วันถึงจะปลดได้นกเลยนะครับของผม นะได้นกเลยนะครับแค่ผ่านแค่เพื่อนๆเปิดดอกบัวเนี่ยครับเปิดทุกอันเลยนะครับ ให้ทำเคสทุกอันเลยนะครับของดอกบัวให้ครบนะครับมันจะมีเคสหนึ่งที่มันต้องผ่านด่านกระจกชั้นหนึ่งนะครับ ดอกแรกนี่แหละครับแล้วก็เคสที่ผมทำอยู่เนี่ยครับ6วันนะครับแค่นั้นก็จบนะครับตัวนี้ผมได้ 93% แล้วนะครับ อีก 7% นะครับเห็นไหมเนี่ยอีก 7% ผมก็จะได้นกนะครับโคตรเท่เลยนะครับผมบอกไว้เลยว่าใหญ่กว่ามังกรนะครับใหญ่กว่าสัตว์ขี่ธนาทอสอีกครับโอ้โหบินมานี้ผมนึกว่าแต่ไอ เครื่องบินนกแอร์นะครับเย็ดแค่อย่างเท่ครับผมบอกเลยว่าขี่ตัวนี้ ไปเดินคู่กับมังกรนี้มังกรนี้ง่อยไปเลยนะครับนะผมบอกเลยว่าสุดจัดนะครับผมเลยเป็นผมเดินเคสประมาณ4ชั่วโมงนะครับจบนะครับโอ้โหมือง่อยเลยแบตหมด2รอบนะครับคิดดู4ชั่วโมงนะครับเดินเคสนานมากนะครับ โอ้โหเมื่อยมือนะครับแต่ เพื่อนๆจะ ทุกคนที่ติดตามผมตั้งแต่เริ่มแรกจะรู้เลยนะครับว่าผมไม่ค่อยเดินเคสนะครับมีนี่แหละครับตัวเดียวนี่แหละนะครับเพราะว่าถูกใจผมมากนกตัวนี้นะครับเพราะว่าสวยมากนะครับผมเห็นคนในกลุ่มเขามาเทียบแล้วนะครับกับมังกรนะครับนกตัวนี้แม่งโคตรโคตรสวยครับใหญ่กว่ามังกรอีกนะครับ เท่มากนะครับ เป็นสัตว์ขี่แจกที่เท่ที่สุดในเกมแล้วนะครับตอนนี้นะโอ้โหสุดจัดนะครับ เท่ครับอยากได้นะครับอีก4วันนะครับของผมอีก4วันจบเลยครับ นะ อ๋อเพื่อนๆก็อย่าลืมกดมาข้างๆด้วยนะครับเนี่ยตัวเนี้ย ทำให้ครบ 54/54 ด้วยนะครับไม่งั้นไม่ปลดให้นะครับ บางคนอาจจะพี่ทำไมผมมันไม่ทับเลื่อนไปทางขวาครับ เห็นไหม อันนี้คือเลื่อนมาทางขวาเลื่อนมาทางซ้ายเห็นไหมครับจุด2จุดเนี่ย เห็นไหม ขวาซ้ายเลื่อนไปนะครับมันจะมีเคสต่อไปอีกนะครับเพื่อนๆมันจะเริ่มแรกมันจะปลด24หรือ25เนี่ยจำไม่ได้นะครับแล้วก็มาปลดอีกครึ่งหนึ่งก็เป็น54เลยนะครับเนี่ยเลื่อนไปซ้ายขวานี่นะครับ ทำให้จบนะครับแล้วก็ทำเคสตัวนี้ให้จบแล้วก็ผ่านด่าน กระจกอีก1ชั้นนะครับก็น่าจะจบแล้วนะครับนะผมติดอยู่ตัวเนี้ย6วันนะครับแต่ถ้าใคร แต่ถ้าใครเริ่มทำก็เริ่มทำได้เลยนะครับเริ่มทำตัวนี้ได้นะครับด่านกระจกไว้ให้เราเก่งขึ้นสักหน่อยนะครับแล้วค่อยเข้านะครับด่านกระจกไม่สามารถพาเพื่อนไปแบกได้นะครับต้องลงคนเดียวนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะผมก็ยังไม่เคยลงนะครับนะตัวที่ผมได้มาตัวนี้ก็คือผมซื้อมานะครับพอดีเจ้าของ ID เก่าเขาลงมาแล้วนะครับผมก็เลยสบายหน่อย แต่ถ้าผมลงคนเดียวก็ได้นะครับ damage ผม50ล้านนะครับชิลมากนะครับ นะ โอเคไม่รู้ว่าผมจะรับจ้างดึงไหมเพราะว่าผมกำลังเก็บเงินนะครับเพื่อนๆคิดว่าผมทำอะไร ผมกำลังเก็บเงินนะครับ
いらっしゃいませ。
นี่ซื้อปีกธนาทอสนะครับ ตอนนี้เงินยังไม่พอนะครับ ไปไหนละปีกธนาทอสมันขึ้นนะครับปีกอะ แต่ก่อนมัน 150M ผมนึกว่าพอนะครับดูครับกดไป 180M โอ้จะให้ผมซื้อยังไงเนี่ยไม่พอนะครับผมน่าจะได้ขายของสักชิ้นหนึ่งครับไม่งั้นไม่ได้แน่นะครับหรือว่ารอให้มันลงก็ได้นะครับอีกสักหน่อยมันก็ลงแล้วนะครับ รอให้มันลงสักเหลือ160แล้วกันผมค่อยดึงนะครับ นะครับอีกนิดเดียวนะครับถ้าผมได้ขี่ปีกถ้าผมได้ ปีกฉี่แฉกธนาทอสแล้วขี่นกนี่ผมบอกเลยว่าเท่ ไปไหนนี่คนแบบเฮ้ยอย่างเท่นะครับนะของอย่ากากของนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับเอาเท่ไว้ก่อน นะครับโอเค คลิปนี้ก็อาจมาประมาณนี้นะครับส่วนถ้าผมได้นกแล้วเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีนะครับว่า มันให้ทำอะไรเพิ่มไหมหรือว่าจบแค่นี้นะครับโอเคเดี๋ยววันที่4เจอกันนะครับคลิปนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ